สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นของชาวราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูเรื่องการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ ของผู้ที่เกิดราศีเมษนะคะ การ งานของชาวราศีเมษเขาบอกว่าคุณถึงคุณจะเป็นผู้นำหรือเป็นคนที่ รับผิดชอบในหน้าที่การงานของคุณ ก็ตามแต่เขาบอกว่าให้คุณปรับเปลี่ยนอารมณ์คุณอย่าอารมณ์ร้อนคุณอย่าใจร้อนเวลาทำงานร่วมกับใครก็ตามแต่เขาบอกว่าอย่าใช้อารมณ์ให้มีสติทุกครั้งในการทำงานนะคะส่วนเรื่องของการเงินเขาบอกว่าการเงินจะหมดไปในเรื่องของความรักเขาบอกว่าในเรื่องของเปย์สายเปย์อาจจะเป็นสายเปย์นะคะในเดือนนี้ ความรักของคุณคุณอาจจะต้องหมดเงินไปกับกับกับความรักนะคะเขาบอกอย่างนี้ ไม่ต้องพูดพูดเยอะนะคะคำว่าหมดเงินไปในความรักอาจจะต้องซื้อของนู่นซื้อของนี่หรืออาจจะไปกินนู่นกินนี่อะไรสำหรับคู่รักที่เอ่อเราจะต้องมีนะคะเขาอาจจะอาจจะต้องการนู่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นของชาวราศีเมษจะหมดไปกับการ เปย์ในเรื่องของความรักนะคะการงานการเงินแล้วเขาบอกว่า การงานการเงินในเรื่องของความรักเขาบอกว่าตอนนี้นะคะในเรื่องของความรักของคนชาวราศี เมษ เขาบอกว่าตอนนี้ให้นิ่งๆนะคะให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ใจเย็นอย่าผลีผลามให้มีสติสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วกำลังมีปัญหาเขาบอกว่าให้มีสตินิ่งๆเข้าไว้นะคะอย่าเอ่ออย่าทำให้มันเรื่องมัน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 เกิดอะไรขึ้นมาอีกนะคะสำหรับคนที่เอ่อยังไม่มีคู่นะคะตอนนี้อยู่เป็นโสดเขาบอกว่าให้อยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะชีวิตดีๆอยู่คนเดียวนะคะของชาวราศีเมษส่วนเรื่องสุขภาพของชาวราศีเมษเขาบอกว่าไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยนะคะอาจจะมีอาจจะมีเกี่ยวกับชาวราศีเมษสุขภาพไม่มีอะไรร้ายแรงอาจจะมีแค่เป็นปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ปวดตัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอะไรประมาณแค่นี้นะคะของชาวราศีเมษนะคะสรุปของชาวราศีเมษนะคะการงานการเงินเอ่อ ความรักแล้วก็สุขภาพเขาบอกเลยว่าการงานให้ใจเย็นๆนะคะอย่าอารมณ์ร้อนให้ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะโคกับโคงานกับใครอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าให้มีสติอย่าอารมณ์ร้อนนะคะในเรื่องเรื่องของการเงินอาจจะหมดไปในเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเขาเลยต้องบอกว่าให้เราอยู่นิ่งๆเข้าไว้บ้างถ้าเกิดว่าคนที่มีปากเสียงหรือว่าเป็นคนที่อารมณ์ร้อนแล้วเขาบอกว่าให้มีสติแล้วก็อยู่นิ่งๆยิ่งเราพูดหรือเรายิ่งทำอะไรเข้าไปมันก็ยิ่งเป็นการจุดไฟ ไปในในอารมณ์นะคะเพราะฉะนั้น ให้อยู่นิ่งๆเข้าไว้ไม่ต้องมีปากมีเสียงนะคะให้มีสติไปประมาณ พักใหญ่ๆนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็อย่างที่บอกนะคะของชาวราศีเมษไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็จะมีแค่ปวดเนื้อปวดตัวเมื่อยหลังอะไรประมาณอย่างนี้นะคะของชาวราศีเมษ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต่อราศีต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ